เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ คอนเฟิร์มสะเทือนจีนสาวไทยเราสนามแตกฝรั่งฟันธงอยู่ยาวในเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับล่าสุดมีรายชื่อออกมาแล้วนะครับทีมชาติโปแลนด์คู่แข่งเกมแรกก็เรียกว่าแก้ทางจัดหนักจัดเต็มเอาผู้เล่นสองเมตรมาเพื่อบล็อกเกมรุกของสาวไทยเรากันเลยทีเดียวซึ่งยังรวมไปถึงอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสาวไทยเราครับที่วันนี้ก็เดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยกับการแข่งขันสนามแรกที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นต้องบอกเลยว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับมีข้อมูลของคู่แข่งจัดหนักจัดเต็มมากๆติดตามได้ในคลิปนี้กันคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่ต้องบอกเลยว่าอัปเดตล่าสุดออกมานะครับสาวไทยเราก็กำลังเดินทางไปที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนหลังจากเมื่อวานนี้มีการฝึกซ้อมแท็กติกกันราวๆสองชั่วโมงครึ่งนะครับยังรวมถึงการนั่งทำสมาธิซึ่งตรงนี้เนี่ยโค้ชอ๊อตจะเน้นเป็นพิเศษมากๆนะครับโดยล่าสุดก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าสิ่งที่กังวลที่สุดนั้นไม่ใช่เรื่องของความฟิตไม่ใช่เรื่องของระบบการเล่นนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของร่างกายของสาวไทยเราที่กังวลว่าจะมีอาการเจ็บป่วยนะครับทั้งเรื่องของอาหารการกินที่นักกีฬาทุกคนเนี่ยต้องเน้นย้ำมากๆแล้วก็ต้องระวังเพื่อเลี่ยงต่อสารต้องห้ามทางการกีฬาโดยโค้ชอ๊อตครับก็ได้ออกมาบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีครับก็ได้มีการวางแผนเอาไว้และก็ได้นักกีฬามาทั้งหมดสามสิบคนโดยจะวางแผนยาวจากเนชั่นลีกไปจนถึงชิงแชมป์โลกและบางคนที่ยังไม่ได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศเนี่ยก็จะต่อเนื่องยาวไปถึงสี่เกมกันเลยทีเดียวครับซึ่งตอนนี้เรื่องของร่างกายทุกคนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บเพราะว่าการแข่งขันเนชั่นลีกทั้งสามสนามนั้นเป็นเกมที่หนักมากซึ่งเราก็ต้องเตรียมนักกีฬาเนี่ยเพื่อไปผ่านจนถึงรอบไฟนอลโดยจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณเดือนกว่าๆเลยนะครับก็ต้องเตรียมพร้อมทั้งเรื่องของสุขภาพเอ่ยต้องเตรียมตัวให้ดีโดยเฉพาะช่วงนี้มีการแพร่ระบาดหนักของโควิดซึ่งก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นครับโค้ชอ๊อตยังบอกว่าเรื่องของอาหารการกินครับก็ต้องเน้นย้ำที่สุดนะเพราะว่าต้องกินให้ถูกหลักตามโภชนาการเนื่องจากต้องใช้ร่างกายที่เยอะมากและก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะอาหารบางชนิดเนี่ยมีส่วนผสมของสารต้องห้ามทางการกีฬาด้วยโดยวันนี้สาวไทยเราก็เดินทางไปที่กรุงปักกิ่งนะครับและก็จะอยู่ซ้อมเนี่ยเพื่อปรับสภาพร่างกายประมาณสามวันรวมถึงยังอุ่นเครื่องกับสโมสรปักกิ่งในประเทศจีนด้วยซึ่งถือว่าเป็นสโมสรชั้นนำเลยครับที่ทางสโมสรปักกิ่งเองก็ดีใจมากๆที่ได้อุ่นเครื่องกับสาวไทยเราโดยนักกีฬาแต่ละคนก็สีหน้าแจ่มใสทุกคนนะครับทั้งพรพันธ์เอ่ยชัชชุอรเอ่ยทัดดาวเอ่ยหรือแม้แต่นักกีฬาดาวรุ่งที่เราเอาไปร่วมทีมยังไงก็รอส่งกำลังใจให้กับสาวไทยเรากันทุกคนด้วยนะครับเอาเรามาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยอยากจะทราบกันจริงๆครับกับรายชื่อคู่แข่งเกมแรกของเรานั่นก็คือทีมชาติโปแลนด์ครับที่คลอดออกมาแบบร้อนๆยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับแปดชั่วโมงที่แล้ว ในรายชื่อผู้เล่นโปแลนด์เนี่ยเอามาทั้งหมด สิบสี่ คนพอดีเลยครับไม่ได้มีการบวกเพิ่มนะแต่ว่าไทยเราเอาไปทั้งหมดเนี่ยสิบแปด คนก็คือ สิบสี่ บวก สี่ นะครับเป็น spare อยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่คนก็น่าจะเป็นดาวรุ่งที่เอาไปเลยครับตำแหน่งเซตเตอร์ตำแหน่งลิเบโรหรือว่าตำแหน่งหัวเสาที่เราเอาไปเยอะมากๆโดยโปแลนด์เขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็มั่นใจมากว่าใน สิบสี่ คนนี้เนี่ยจะลงเล่นทดแทนกันได้เกือบทุกคนและก็มีผู้เล่นตัวหลักเนี่ยติดมาเหมือนเดิมนะครับอย่างมักดาลีนาสตีเซียกเนี่ยที่โดดเด่นมากในปีที่แล้วหรือว่าในปีก่อนหน้านี้ก็นำทัพมาจัดหนักจัดเต็มนะครับโดยแบ่งผู้เล่นออกมาแบบนี้สำหรับทีมชาติโปแลนด์ครับรายชื่อ สิบสี่ คนของพวกเขาครับตำแหน่ง middle block ก็เป็นอเล็กซานดรากรีกานะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนี่แหละครับคือสิ่งที่เรากังวลมากคือตำแหน่งส่วนสูงเนี่ยโดยเฉพาะ middle block คือเขาจะเอามาปิดหน้าบล็อกของเราหมดเลยนะเราจะตียังไงล่ะครับสองเมตรกันทุกคนหรือว่าอีกคนนึงครับเป็นแอกนิเยสกาคอนเนลุกนะครับที่อายุ สามสิบ ปีส่วนสูง สองร้อย อายุ สามสิบ ปีครับส่วนสูงเนี่ยสองร้อยเซนติเมตรหรือว่า สอง เมตรกันเลยทีเดียวอีกคนนึงก็เป็นโดมินิก้าเพชาวาที่อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นดาวรุ่งของเขานะครับแต่ว่ามีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรและอีกคนนึงครับโซเนียสเตฟานิกที่อายุ ยี่สิบสอง ปีและก็มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนี่เฉพาะตำแหน่ง middle block นะครับดูส่วนสูงแล้วก็โอ้โหเป็นงานหนักของสาวไทยเรามากๆส่วนตำแหน่ง opposite นะครับก็เป็นมักดาลีนาสตีเซียกดาวเด่นดาวดังอายุ ยี่สิบสี่ ปีแต่ว่ามีส่วนสูง สองร้อยสาม เซนติเมตรซึ่งสูงที่สุดของทีมโปแลนด์กันเลยส่วนอีกคนหนึ่งครับเป็นมันวีนาสมาเซกนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรตำแหน่ง opposite เนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ อันตรายมากกับรูปแบบการเล่นของโซนยุโรปนะครับเพราะว่าเขาจะยกสูงๆแล้วเขาเห็นหมดเลยนะจังหวะที่เขาขึ้นตีโดยเฉพาะการเล่นกับโซนเอเชียตัวเล็กอย่างเราเนี่ยเขากินขาดเลยครับสำหรับตีเซียกกับสมาเซกเล่นดีกันทุกคนนะครับในปีที่แล้วส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งครับก็เป็น outside hitter นะครับก็เอามาทั้งหมดสี่คนเหมือนกันนำทัพมาโดยมาติว่าอูคาซิกครับที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรหรือว่าเป็นเชเนสกานะครับที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรรวมไปถึงเปาลีนาดามาสเกที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรและก็โอลิเวียรูซานสกี้ที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรแม่ดูส่วนสูงแต่ละคนครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆซึ่งก็ยังมีตำแหน่งของเซตเตอร์ครับที่เอามาอยู่สองคนนะครับก็เป็นอลิชากราฟกาที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรและก็เป็นคาจาทิน่าเวเนสกานะครับที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรและตำแหน่งลิโบโรนะครับลิโบโรเนี่ยก็มีอเล็กซานดราจีวอฟสกาที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรรวมถึงยูสติน่าวูเซียกครับที่สูงหนึ่งร ร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร คือตำแหน่งก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้ผมเดาสาวไทยเรานะ ก็อาจจะใช้เซตเตอร์สองคนลิเบโร่สองคนรวมไปถึง outside hitter เนี่ยที่เราเอามากันเยอะก็อาจจะต้องพักเก็บไว้เหมือนกัน ซึ่งขนาดโปแลนด์เนี่ยเขาก็ยังเอาลิเบโร่มาสอง เอาเซตเตอร์มาสอง เอาตำแหน่งหัวเสาเนี่ยมาสี่ ตำแหน่งบีหลังเนี่ยมาสอง แล้วก็ตำแหน่ง middle block มาสี่ ซึ่งเขาจะเน้น middle block เป็นพิเศษในการเจอเรา แต่ว่าโค้ชอ๊อตก็น่าจะรู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าผู้เล่นตัวหลักของเขาคนไหนรูปแบบการเล่นของเขาเป็นยังไง ซึ่งโปแลนด์ก็มีการแก้ทางเรามาเหมือนกันนะครับ จัดเต็มผู้เล่นสองเม็ดมากันเลยทีเดียว เรียกว่าเกมแรกเจอกับโปแลนด์สนามแตกแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าการแข่งขันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่สาวไทยเราทำเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โค้ชอ๊อตเองก็การันตีออกมาแล้ว โดยในรายชื่อผู้เล่นโปแลนด์ครับ มีนักกีฬามาเพิ่มสองคนจากปีที่แล้วนะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยไม่มีทางฝั่งของโดมินิก้าเพียชาวานะครับ ตำแหน่ง middle block และก็ไม่มีทางฝั่งโซเนียสเตฟานิก ซึ่งเป็นตำแหน่ง middle block ทั้งสองคนเลย โดยก็อาจจะเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มดี ถึงถูกเรียกมาติดในครั้งนี้ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญของโซนยุโรปด้วยนะครับ เขาจะเน้น middle block เป็นพิเศษ โดยในปีที่แล้วโปแลนด์เองก็จบอันดับที่สามของการแข่งขันเนชั่นลีกครับ ก็เอาชนะบราซิลในรอบชิงอันดับสามเนี่ย สามต่อสอง เซต และในรอบแบ่งกลุ่มก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ มีคะแนนรวม ยี่สิบเก้า คะแนนจาก สิบสอง เกม ก็เป็นหนึ่งในแปดทีมที่ผ่านเข้ารอบมาได้นะครับ โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดก็เป็นมักดาลีนาสตีเซียกนะครับ ที่ทำคะแนนรวมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนครับ จากการตบเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนจากการบล็อก สิบแปด จากการเสิร์ฟเอสเนี่ย ห้า คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด ผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในทัวร์นาเมนต์นะครับ และก็ถือว่าเป็นตัวรุกตัวหลัก และก็ถือว่าเป็นตัวหลักในเกมรุก และก็เกมรับของทีม ส่วนอีกคนนึงก็เป็นมาติน่าลูคาซิก ที่ทำคะแนนรวม หนึ่งร้อยหก คะแนนครับ เป็นผู้ทำคะแนนอันดับสองของโปแลนด์ รองจากสตีเซียก ซึ่งก็ยังมีอีกคนนึงนะ ก็เป็นคาเนลุกนะครับ ที่ทำคะแนนไป เก้าสิบสอง คะแนนซึ่งมีบทบาทสำคัญมากในเกมการบล็อก และก็บอลเร็วของทีมอันตรายนะครับ คนนี้อันตรายมาก และก็มีมาติน่าชิเนสกานะครับ ที่ทำคะแนนรวม สิบสาม คะแนน และก็มีส่วนสำคัญในช่วงท้ายเกม ที่ช่วยให้ทีมโปแลนด์เนี่ยคว้าอันดับสามในการแข่งขันเนชั่นลีกมาได้ ก็ถือว่าเป็นตัวหลักตัวตั้งตัวตีสำหรับ สี่ คนนี้นะครับ โดยคนที่เราต้องระวังเป็นที่สุดนะก็น่าจะมีคอเนลุกกับสตีเซียกนี่แหละครับ ที่ทำแต้มได้เยอะและก็สร้างความแตกต่างในเกมที่เจอกับหลายๆชาติทั้งในบราซิลทั้งในยุโรป ซึ่งโปแลนด์ก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาจริงๆ ยังไงก็รอชมและก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ กับการแข่งขันเกมแรกของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ไทยเราจะพบกับทีมชาติโปแลนด์ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดกันถึงสื่อต่างประเทศกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะสื่อของยุโรปเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์ทีมสาวไทยเราว่ายังไงเนี่ยอยู่ยาวในเนชั่นลีกแน่นอนครับ ปีนี้ยังไงก็ไม่ตกชั้น แต่ทีมที่น่ากลัวเนี่ยก็เป็นเกาหลีแหละครับที่เสี่ยงมากๆต่อการตกชั้น เพราะว่าทางฝั่งฝั่งเกาหลีนั้นเขามีเป้าหมายสำคัญเลยนะ ในสัปดาห์แรกเนี่ยเขาอยากชนะถึงสองเกม ซึ่งก็เจองานหนักก้างชิ้นโตอีกแหละครับ แต่สาวไทยเราทางสื่อยุโรปเนี่ยก็มีการถกเถียงประเด็นว่า จบอันดับที่เท่าไหร่กันแน่ครับบางคนเนี่ยบอกว่าอันดับที่สิบห้าบางคนเนี่ยอันดับที่สิบสี่ซึ่งก็มีการพูดถึงจุดเด่นของสาวไทยเราด้วยนะครับโดยล่าสุดนั้นมีการจัดอันดับคาดการผลการแข่งขันของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกออกมาทั้งหมดสิบแปดทีมโดยจะเริ่มจากทีมที่คาดว่าจะตกชั้นและก็ไต่ไปให้ถึงทีมที่น่าจะได้เหรียญทองนะครับโดยมีเหตุผลในการจัดอันดับกันด้วยนะครับซึ่งก็พิจารณาจากหลายปัจจัยเลยทีเดียวครับทั้งผู้เล่นดาวเด่นการเปลี่ยนแปลงของทีมและก็ความไม่แน่นอนของแต่ละทีมสำหรับทีมชาติไทยของเราครับมีผู้บรรยายคนหนึ่งนะจัดให้อยู่กลุ่มที่แย่ที่สุดหกทีมครับอยู่อันดับที่สิบห้าโดยก็ให้เหตุผลนะครับว่าวอลเลย์บอลสาวไทยเราตอนนี้มีผลงานที่ไม่ดีเท่าไหร่ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับอย่างเกณฑ์อย่างอย่างเช่นการเป็นเจ้าภาพในรอบชิงชนะเลิศของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกแต่ว่าตกรอบทันทีรวมถึงแพ้รวดสิบสองเซตในสัปดาห์ที่สามของการแข่งขันซึ่งก็เลยเป็นเหตุผลนะที่ทำให้สถิติของไทยเราย่ำแย่มากกับเนชั่นลีก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาและก็ถูกจัดอันดับในอันดับที่สิบห้าของการแข่งขันเนชั่นลีกในรอบนี้นะครับแต่ก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะที่จัดอันดับให้สาวไทยเราอยู่อันดับที่สิบสี่ของเนชั่นลีกครับเพราะเชื่อว่าไทยเรามีศักยภาพและก็ความแข็งแกร่งมากพอที่จะทำผลงานดีกว่าทีมอื่นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันซึ่งก็ได้มีการชูจุดแข็งคือการกลับมาของโค้ชอ๊อตผู้มากประสบการณ์และก็ความสำเร็จสูงครับรวมถึงผู้เล่นตัวหลักที่กลับมารวมตัวกันใหม่ทำให้ทีมมีบรรยากาศที่ดีและก็มีเคมีความเข้าใจรูปแบบการเล่นร่วมกันอย่างเต็มที่ซึ่งยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับยังมีการชูจุดเด่นของทีมไทยในอดีตและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความละเอียดในเกมครับสาวไทยเราเนี่ยละเอียดมากควบคุมบอลดีสามารถรักษาระยะของแต้มแรลลี่ได้ดีและก็มีรูปแบบเกมที่หลากหลายครับรวมถึงผู้เล่นเนี่ยที่เข้าขากันมากๆโดยผู้บรรยายที่จัดอันดับให้เราอยู่อันดับที่สิบสี่นั้นก็มองว่าไทยเรามีโอกาสสร้างความประหลาดใจในช่วงเริ่มต้นของการแข่งขันเนชั่นลีกโดยเฉพาะทีมอื่นที่ยังคงเน้นการจัดระเบียบของตัวเองทำให้คู่แข่งเนี่ยจับทางทีมไทยได้ยากและก็ที่สำคัญไปกว่านั้นครับเมนหลักของเราเลยคือพรพรรณเกิดปราชญ์กับตำแหน่งตัวเซตนะที่ทางสื่อยุโรปบอกว่ากลับมาพร้อมกับบรรยากาศและก็ความมั่นใจหลังจากคว้ารางวัล เอ็ม วี พี กับทีมออร์แลนโดในปีนี้แต่ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางสื่อยุโรปคาดการณ์ว่าช่วงต้นของทัวร์นาเมนต์เนี่ยสาวไทยเราจะเล่นได้ดีอย่างแน่นอนเนื่องจากมีความเข้าใจและก็ปรับตัวกันได้แต่ว่าพอสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามแล้วเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ยากของสาวไทยเรามากๆนะครับเพราะด้วยสถิติ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาไทยเราก็มักจะแผ่วในช่วงหลังของการแข่งขันจึงจะต้องเก็บคะแนนให้มากที่สุดในสัปดาห์แรกซึ่งก็มีการคาดการณ์ออกมาว่าโดยรวมแล้วเนี่ยการแข่งขันเนชั่นลีกปีนี้ไทยเราจะชนะสามเกมและก็แพ้ไปเก้าเกมโดยจะชนะเบลเยียมชนะฝรั่งเศสในสัปดาห์แรกและก็จะไปชนะสาธารณรัฐเช็กในสัปดาห์ที่สองซึ่งถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ผมเห็นด้วยอยู่อย่างหนึ่งนะคือเขาบอกว่าสัปดาห์แรกเนี่ยสาวไทยเราจะเล่นดีแต่ว่าสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเนี่ยเราจะเล่นไม่ดีนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ว่าสัปดาห์แรกเนี่ยคือคู่แข่งยังจับทางเราไม่ได้ครับแต่สัปดาห์ที่สองมันก็ต้องมาเปลี่ยนรูปแบบหรือว่าสัปดาห์ที่สามเนี่ยมันยิ่งแล้วใหญ่เลยครับเป็นสัปดาห์ที่ทีมคู่แข่งเนี่ยเขาจะสเกลและก็เห็นหมดเลยว่ารูปแบบการเล่นของเราเป็นยังไง นี่ก็คือเหตุผลแหละที่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้มีการแก้เกมเลยครับพอมาเจอคู่แข่งที่สเกลการเล่นของเราสเกลตัวผู้เล่นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เกมรุกเกมรับของเราเนี่ยมันโดนปิดหมดเลยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เป็นการบ้านอย่างหนักสำหรับโค้ชอ๊อตนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อโค้ชอ๊อตแหละว่าประสบการณ์และก็ความสามารถรวมถึงมีทีมงานสตาฟที่ดีแล้วก็อาจารย์เฝิงกุลเข้ามาช่วยเนี่ยจะมีการวางรูปแบบที่แตกต่างออกไปในสัปดาห์ที่สองและก็สัปดาห์ที่สามนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่โค้ชอ๊อตเอาผู้เล่นมาถึงสิบแปดคนนะครับก็มีทั้งลิโบโรมีทั้งหัวเสาแล้วก็มีทั้งตัวเซตนี่แหละครับมันน่าจะมีความพิเศษบางอย่างสำหรับสาวไทยเราที่ประกาศรายชื่อออกมาแบบนี้ส่วนในทีมอื่นๆครับทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีกสื่อของยุโรปนะครับเขาก็ออกมาบอกว่าเป็นเกาหลีใต้ที่อยู่ต่ำที่สุดเลยนะเพราะมองว่าผลงานในช่วงสามปีที่ผ่านมานั้นน่าอับอายมากนะครับไม่มีผู้เล่นที่ทำคะแนนได้ดีและก็ขาดความแข็งแกร่งทางด้านของร่างกายและอันดับที่สิบเจ็ดก็เป็นสาธารณรัฐเช็กครับซึ่งทางสื่อยุโรปเนี่ยบอกว่าเป็นทีมที่เหมาะกับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะแม้ว่าศักยภาพแม้ว่าจะมีศักยภาพพอสมควรส่วนฝรั่งเศสกับเบลเยียมเนี่ยถูกจัดอันดับให้อยู่อันดับที่สิบสี่กับสิบหกโดยฝั่งฝรั่งเศสครับมีผู้เล่นหัวเสาที่เก่งในลีกอิตาลีอย่างคาซูสนะครับแต่ว่าทีมก็ยังอ่อนแอเมื่อเทียบกับทีมเบลเยียมก็เรียกว่าผู้บรรยายทั้งสองคนเนี่ยเห็นตรงกันมากๆกับช่วงต้นทัวร์นาเมนต์ของสาวไทยเราว่าจะมีโอกาสทองโชว์ฟอร์มดีเพราะว่าคู่แข่งยังไม่จัดหนักจัดเต็มและก็อาจจะจับทางทีมไทยของเราได้ยากแต่เมื่อโปรแกรมการแข่งขันผ่านไปเนี่ยมันจะเป็นความท้าทายใหม่ๆสำหรับทีมไทยเราซึ่งเรื่องราวที่สำคัญที่สุดเลยเราไม่ได้เจอกับเกาหลีใต้ในเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็มีข้อเสียดายออกมานะครับเพราะว่าเราไม่เจอกับเกาหลีใต้ถ้าเกิดเราเจอเนี่ยเราอาจจะเก็บชนะได้อีกแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังไงก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับรอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเราการวิเคราะห์ออกมาแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่เราต้องนำไปเข้ากระบวนการ ซึ่งถามว่าสื่อฝรั่งเนี่ยวิเคราะห์ถูกไหมก็ถูกทุกประเด็นเลยนะครับสัปดาห์แรกเนี่ยเราเล่นดีสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามมันก็ต้องแก้เกมกันหนักเลยนะครับคราวนี้มารอชมรอเชียร์สาวไทยเรากันกับเนชั่นลีกสัปดาห์แรกนะครับผมเองก็เชื่อว่าฟอร์มดีนะแต่สัปดาห์ที่สองเนี่ยต้องมาลุ้นกันเยอะหน่อยรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย